สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคย ที เจ เอ็น Gamer ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft ศูนย์จุดสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับผมก็เพิ่งอัปเดตเมื่อตอนเย็นนี้เองนะครับผม โอเคก็มันก็เสียงดังไปป่ะแป๊บนึงโอเคนะ ก็มันจะมี skin ใหม่เนี่ย skin pack ก็ Story Mode นะ นี่ใช้ได้เหมือนกัน ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันบั๊กเปล่าวะ แป๊บนึง ดูอันนี้ดิ หกสิบสามบาทจุดแปดสิบสี่สตางค์ พอมา โอ้ย พี่แบงค์ <laughs> พอมาดูอันนี้ฮะ ศูนย์จุดสามห้า บาท มันอะไรกันวะ สามสิบห้า สตางค์เหรอ ไม่รู้อะ เข้าไปดู option ก็ ยังคงเหมือนเดิมเลยนะ option เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยว new ใหม่เลยละกัน ก็ผมก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรหรอก ไอเทมก็เหมือนเดิม นะ เนี่ย เหมือนเดิมเลย อืม ผมรู้สึกว่าตัวเกมมันจะลื่นขึ้นนะ คิดไปเองเปล่าก็ไม่รู้ มันลื่นอ่ะ ใช่ มันลื่น มันลื่นกว่าเดิม ว่าไงไก่ ว่างเอา ก็ไอเทมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามา นะฮะ เขาแก้บั๊กอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน หน้าผมก็นะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาแก้บั๊กอะไรมา เข้าไปโตไปเลย เน็ตกากฮะ P E O K เน็ตค่อนข้างจะกากนะฮะอ๋อมันมีอะไรใหม่แปลไทยแป๊บหนึ่ง แปลไทยไม่ได้ ไอ้คำสัตว์ <laughs> เนี่ย ผมก็ไม่ ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยนะครับผม อ่า จริงๆเนาะ เนี่ย เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดหนึ่ง เสียงเบาไปก็ต้องขออภัยนะ การซื้อในแอป เออ ใช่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  ศูนย์จุดสามห้า บาท ต่อถึง เจ็ดสิบสอง บาท หมดแจง เออ เออ ใช่ใช่ แสดงว่า skin มันใช่แหละ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะ เพื่อกำลังใจให้ผมนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์นะผม เพื่อแบ่งปัน เอ่อ ความสนุก หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะว่าสนุกหรือเปล่า ถ้าสนุกก็แชร์ต่อกันด้วยนะ ขอบคุณมากครับผม อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ผมต้องตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ